ป๋ายังเสียงเหมือนเดิม ป๋าเสียงเพราะเหมือนเดิม ฟังแล้วขนลุก
ลืมแล้วหรือไร
เสียงแหบอย่างเดียวเลยเพราะกว่า
ว่ามีใครคอย คอยอยู่
ใครคอย
ลืมแล้วหรือเสียงนกที่คันคูเคยฟังอยู่ด้วยกัน
มึงไง พี่ตูนใครคอยอ่ะ ก็คอย
ลืมแล้วหรือไรสิ่งที่หัวใจ หมายมั่น ลืมฟ้าเชิดชันยามเมื่อแสงตะวันจะลับอยู่ร้อนร้อน ใครหนอ เคยกระซิบ
เออของผมก็ใช้ไลน์ไม่ได้
ออดอ้อน
ฮะ
Apple น่ะมันแสดงว่ามันเก่าแล้วมันไม่ให้ใช้ไลน์แล้ว
ว่าจะไม่จ
ต้องซื้อเครื่องใหม่เลย
ยังไม่ให้ใช้เลย
ากจรเหมือนตะวันที่ร้อน
เหรอ
แอปเปิลน่ะเหรอ
ลับลา
ต้องซื้อใหม่
ซื้อใหม่
ใครหนอ
ไม่ มันตกรุ่นไง
เคยกระซิบ
รุ่นใหม่เลย 40,000 กว่า
สัญ ญา
ตกรุ่นมันไม่ให้ใช้
ว่าจะกลับ
เล่นไลน์ไม่ได้
คืนมาเหมือนตะวัน
ไปอัพไม่ได้ไหม
อัพอะไรอ่ะ
คืนฟ้า ครารุน
อัพตูด
เพื่อนเนี่ย
นกที่คันค
อุ้ยนิ้วมันไปรวูมกันนะ
เคยฟังอยู่ด้วยกัน
<laughs> นิ้วมันไปรวมกันนะ
เนี่ย
ทำไม
ไปดูเลยเนี่ย
ว่า
ไปดูในที่ไอ้นั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ
ลืมฟ้าเชิดชัน
ไปดูใน YouTube อ่ะเขาหมายถึงอะไร
ยามเมื่อแสงตะวัน
ทำไมถึงอะไรอ่ะ
จะลับอยู่ร้อนร้อน
ไปดู ไปดูเอาเอง
เอ้าเพื่อน
ใคร หนอ เคยกระซิบ ออดอ้อน
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
แม่งท้องจะตาย
ว่าจะไม่จากจรเหมือนตะวันที่ร้อน
ต่อไปเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเต้น
ลับลา
เต้นผิดร้อนร้อนลาดเลย
ใคร หนอ เคยกระซิบสัญญา ว่าจะกลับ คืนมาเหมือนตะวันคืนฟ้า คราลอย
โอ้เพราะมากครับ พี่ป้อมคะทำไมไม่เอาขาพาดไหล่เลยล่ะคะ
ไม่ถึง
อะไร อุ้ยเพลงนี้เพราะ ฟังหัวใจ
มาหัวใจ
ฟังหัวใจ
ฉันเหมือนลอยคอ ลอยคออยู่กลางทะเล
ร้องผิดทำไมร้องผิดแก
โอ้
โอ้
อ้างว้างว้าเว
ไอ้เที่ยวบาง
เพราะเป็น
เพราะเป็นทะเล
เออ
ทะเลแห่งความ
เออเต็มวัง
เธอนั่นแหละพาผู้ชายพาไปหมดแล้ว
ผิดหวัง แหวกว่ายน้ำตา
เขาไม่ช่วยป๋า
กว่าสิ้นพลัง ตะเกียกตะกายหาฝั่งฟัง โทษช่างว่างเปล่า ฉันหลงเริงใจ
ไม่ต้องจับแน่นก็ได้
เริงใจอยู่ในวจี ป้อนคำรักลบปีเหมือนลงนาทีแห่งความโง่เขลา ต้องล้มรักลวง เจ็บสวงนักเรา
เจ็บสวงนักเรา
กระหน่ำโบยความช้ำเศร้าเศร้า เพราะเราผิดหวัง
ที่เต้นกันแกจำได้มั่งไหม
ดัง
ไหนลองพาไปสิ
เหมือนคนจะจมน้ำตา
ที่สอนอยู่อะ ไหนลองพาไปอะ
ทุรนทุรายแหวกว่ายเข้าหาฝั่ง ใคร ไม่คิดถึงคนผิดหวัง ช่วยรับมือคนพลาดพลั้ง ฉุดขึ้นฝั่งหัวใจ ฉันเหมือนลอยคอ ลอยคออยู่ในน้ำตา เฝ้าแต่หวังใจว่าฟ้าเวทนาคงรอดปลอดภัย ถ้ามีรักจริง พึ่งพิงพักใจ จะมอบหทัยฉันให้ ไว้เป็นทาสคุณ
เพราะมาก เพลงสวยมากค่ะ
คนนี้ใช่ไหม
แต่มันไส้ผู้ชายมาก
คนนี้น่าจะสวย คนจะสวยมาก
เพราะมากสวยมากค่ะ
เดี๋ยวเขาแก้วแตกอีกรอบ
ฉันเหมือนลอยคอ ลอยคออยู่ใน
อยู่ในน้ำตา
น้
เฝ้าแต่หวังใจว่าว้าเว
ฟ้าเวทนาคงรอดปลอดภัย ถ้าไม่มีรักจริง พึ่งพิงพักใจ
ชอบฟันศอกกันเหรอ
จะมอบหทัยฉันให้ ไว้เป็นทาสค
โอ้ยไพเราะมากเลยครับ
น
แต่มันไส้แบบทุ่งเต้นมากค่ะ